เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องเฮาสิไปที่เลขเด่นบนสามตัวนะครับผมในเลขชุดนี้ มีเลขอยู่สามตัวนะครับแต่ว่ามันเข้าสิบหน่วยนะครับนะเข้าสิบหน่วยนะครับเดินยาวยี่สิบหกงวดนะครับ ยี่สิบหกงวดงวดต่อไปเป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเลขชุดนี้นะครับผมเป็นเลขสามตัวเด่นสามตัวนะครับแล้วก็ เข้าสิบหน่วยนะครับเดินยาวยี่สิบเจ็ดงวดนะครับ อ่างวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดงวดต่อไปเนาะยี่สิบหกงวดผ่านมานะครับสำหรับเลขในชุดนี้นะครับเฮาเสียเบิ่งในชุดนี้นะครับว่าสิเอามาเป็นตัวไหนในงวดนี้แล้วก็การเดินของการเดินของตัวเลขมันเดินแบบไหนนะครับเดี๋ยวเฮาเสียเบิ่งเส้นทางการเดินของตัวเลขนะครับเนาะการประมวลผลนะครับเฮามาตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะนะครับ ตัวนี้ก็ใส่มาหลายงวดแล้วนะครับใส่มาหลายงวดแล้วเพราะว่าเลขชุดนี้นะครับ เฮากะเทียบนะครับเอาไปเทียบเรามากับ โมนผ้าเพศละนะครับเนาะแต่เลขชุดนี้เดินดีนะครับเดินยาวเลยไม่มีสะดุดเลยแต่เข้าสิบหน่วยทุกงวดครับเข้าสิบหน่วยตลอดเลย นะครับคือหลักร้อยนี่ก็มีอยู่แต่มันจีมีหลักหน่วยกับหลักสิบหลักหน่วยมาทุกงวดครับ การประมวลผลนะครับเข้ากลับมาตำแหน่งไว้นะครับใช้หลักแสนหนึ่งครั้งก็เลขเก้าเนาะใช้หลักร้อยคูณหกนะครับหนึ่งหกหกหนึ่งเป็นหกได้หกนะครับสิบบนก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ ร้อยหนึ่งนะครับก็เลขหนึ่ง สิบหนึ่งสองครั้งกับศูนย์สองเจ็ดก็ได้ศูนย์นะครับ หน่วยหนึ่งกับสี่ครั้งนะครับ สี่สี่สิบหกได้หกหนึ่ง ร้อยสองเลขเจ็ดนะครับหน่วยสองเลขสามนะครับ สิบสามเลขสามนะครับหน่วยสามก็เลขสามนะครับร้อยสี่เลขหกนะครับบวกสี่คงที่นะครับเนาะนะครับ ในตำแหน่งนี้บวกกันเลยนะครับเก้าบวกหกเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดบวกหกเป็นสามสามบวกเจ็ดเป็นศูนย์ศูนย์บวกสามได้สามสามบวกสามเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้านะครับเก้าบวกหกเป็นห้าห้าบวกสี่ก็เป็นเก้า เก้านะครับ บวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกห้านะครับบวกหนึ่งบวกห้าบวกห้าก็ได้ห้าเก้าศูนย์ห้าเลขสุดนี้นะครับจะมาสองตัวเยอะมากนะครับ มาสองตัวเยอะมากนะครับ เก้าศูนย์ห้าเนี่ยนะครับมาศูนย์เก้าเลยเก้าศูนย์เลยมาเก้าศูนย์เลยนะครับมาสองตัวเลยเก้าศูนย์ นะครับ งวดต่อมาเนี่ยก็เก้าศูนย์ห้าเนี่ยก็ห้าเก้าสามก็มา เก้านะครับมาเก้ากับ มาเก้ากับห้านะครับมีหลักร้อยด้วยแต่ว่ามันจะไม่หลักสิบก็คือเลขเก้ามาหลักสิบสองงวดเลยหลักสิบนะครับ มีหลักสิบหลักหน่วยนะครับศูนย์หนึ่งหกมาหลักสิบ ศูนย์หนึ่งหกอีกมาหลักสิบนะครับ นี่ครับถ้าสังเกตเลขนะครับถ้ามันมาตัวเดียวกันมันมักจะมาตัวเดิม มักจะมาตัวเดิม นะครับ ศูนย์หนึ่งหกมาศูนย์นะครับแล้วก็สามสี่เก้ามาสาม สามหลักสิบนะครับหนึ่งสองเจ็ดนะครับหนึ่งมาหลักหน่วยหกเจ็ดสองหกกับเจ็ดจับคู่กันมาสิบหน่วย ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์กับหกจับคู่กันมาศูนย์หก หกเจ็ดสองหกสองจับคู่กันมาหกสอง ห้าหกหนึ่งห้าหกจับคู่กันมาห้าหกนะครับ หกเจ็ดสองนะครับ หกกับสองจับคู่กันมาหกสองนี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ นะครับห้า นะครับหก หกงวดนะครับจับคู่กันมาเลขสามตัวนี้จับคู่กันมาถึงหกงวดติดต่อกันเลยนะครับ นะครับเนาะ งวดต่อมาเนี่ยครับเนาะ ศูนย์ห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์เนี่ยก็มาสี่สี่มาคู่เบิร์มาสามตัวเลยครับศูนย์มาหลักร้อยนะครับสี่สี่ศูนย์สี่สี่สี่ห้าศูนย์มาสามตัวนะครับสองสามแปดสองมาหลักสิบสี่ห้าศูนย์สี่มาหลักสิบสามสี่เก้าสามมาหลักหน่วย เก้าศูนย์ห้านะครับมาอีกแล้วนะครับศูนย์เก้าเก้าศูนย์มาอีกแล้ว นะครับ งวดต่อมานะครับเก้าศูนย์ห้าอีกเก้ามาหลักหน่วยนะ ถ้ามันได้ตัวเดียวเก้ามักจะมานะครับ นะครับเนาะ แล้วก็งวดต่อมานะครับเจ็ดแปดสามอ่ะมาหลักร้อยนะครับ สามสี่เก้า มาหลักร้อยอีกนะครับมีสองงวด นะมีสองงวดเท่านี้นะครับที่มันมาหลักร้อย นะครับ ยี่สิบหกงวดนี่นะครับมีสองงวดที่มาหลักร้อยนอกจากนั้นเข้าสิบหน่วยทั้งหมดเลย นะครับ แล้วก็เก้าศูนย์ห้านะครับเก้าศูนย์ห้าเนี่ยเก้ามานะครับถ้าได้เก้าเนี่ยเก้ามาเลยนะครับเก้าศูนย์ห้าเก้ามานะครับหลักสิบนะ สองสามแปดนะครับสามมาหลักหน่วยหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดมาหลักหน่วยนะครับเจ็ดแปดสามเจ็ดมาหลักหน่วยนะครับสองสามแปดนี่ก็มาสามตัวเลยนะครับสามสามแปดนะครับสองสามแปดมาสามสามแปด นะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะ งวดต่อมานะครับ ได้ไปสี่ห้าศูนย์ศูนย์มาหลักสิบ สามศูนย์เก้างวดล่าสุดนี่นะครับเนาะงวดล่าสุดนี้ ได้ไปที่หนึ่งสองเจ็ดนะครับหนึ่งสองเจ็ดเลขสองมาหลักหน่วย เลขสองมาหลักหน่วยนะครับ งวดนี้นะครับเนาะงวดนี้ ประมวลผลออกมาแล้วนะครับได้ตกเก่านะครับ ได้ตัวเก่า นี่นะครับได้ตัวเก่าหนึ่งสองเจ็ดได้ตัวเดิมนะครับ นี่นะครับเนาะในเลขวันนี้นะครับ มันก็จะบอกมาเป็นแบบนี้นะครับ การประมวลผลนะครับ ก็ใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับ หลักแสนหนึ่งครั้งก็เลขห้านะ หลักแสนคือเลขห้านะครับ หลักร้อยคูณหก หลักร้อยก็เลขสามคูณหกหกสามสิบแปดได้แปด นะครับหลักสิบบนสิบบนเลขห้า ร้อยหนึ่งเลขสาม สิบหนึ่งสองครั้งเลขสี่สองครั้งเป็นแปด แปด หน่วยหนึ่งสี่ครั้ง เลขเก้านะครับเก้าคูณสี่เก้าสี่สามสิบหกได้หก นะครับ ร้อยสอง เลขหนึ่ง นะครับ หน่วยสองเลขสี่ นี่เนาะ สิบสามเลขศูนย์ หน่วยสามเลขเจ็ด ร้อยสี่เลขศูนย์หนึ่งครั้ง บวกสี่ของที่นะครับ ตำแหน่งนี้เนาะบวกกันเลยนะครับ ห้าบวกแปด ห้าบวกแปดเป็นสาม สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกสามเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสี่เป็นศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่งไปอีกหนึ่งเป็นสองบวกห้าเป็นเจ็ด หนึ่งสองเจ็ด นะครับ ในงวดนี้ สูตรนี้เป็นสูตรที่โอ้เดินยาวเลยยาวมากนะครับ สำหรับเลขในชุดนี้เนาะนะครับ หนึ่งสองเจ็ด นะครับ ส่วนมากนะครับ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็โอ้ ก็จะมาที่ สิบหน่วย นะครับมาที่สิบหน่วยเนาะส่วนมากเลยนะครับ จับเป็นตัวเด็ดนะครับได้นะครับเนาะ ถ้า ในหลักสิบหลักหน่วยของเฮานั่นนะครับมันจะมีหนึ่งสองเจ็ดไหม นะครับ หลักสิบหลักหน่วยของเรานะครับ ในสูตรหลักของเฮานะครับในสูตรหลักของเราเฮาก็จะเทียบสูตรหลักเพราะว่าเฮาเสียสูตรหลักยืนสูตรหลักไว้นะครับ ยืนสูตรหลักไว้ แต่ว่าจับตัวเด่นได้ได้อยู่จับตัวเด่นนะครับ ถ้าสูตรหลักของเฮานะครับเนาะ ในตัวนี้ นะครับในตัวเด่นนะครับตัวเด่นตัวนี้ก็จะ เข้าไปนะครับ สิบหน่วยเนาะนะครับตัวนี้นะครับ สูตรสองตัวที่เราลงให้เพื่อนๆก่อนหน้านี้ก็ได้ไปที่สามกับเจ็ด นะครับตัวนี้นะครับได้หนึ่ง สอง เจ็ด ตัวนี้หนึ่งสองเจ็ดนะครับ สูตรนี้เข้าสิบหน่วยนะครับเนาะส่วนมากนะครับมีสองงวดที่เขาหลักร้อย นะครับหนึ่งสองเจ็ดถ้าเอามาเทียบกับตัวนี้นะครับถ้ามาเทียบกับหลักสิบหลักหน่วย มันก็จะมีหนึ่งอยู่หลักสิบนะครับ มีหนึ่งอยู่หลักสิบ สองไม่มีเจ็ดอยู่หลักหน่วยแล้วก็เจ็ดอยู่หลักสิบชนตัวนี้ทั้งหมดเลย ชนตัวนี้ทั้งหมด หนึ่งสองเจ็ดนะครับเลขสามตัวนี้ เลขสามตัวนี้นะครับหนึ่งสองเจ็ด ชนตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับหนึ่ง นะครับ ทั้งชนทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับ สองไม่มีนะครับมีหนึ่งมีเจ็ดหลักสิบแล้วก็มีเจ็ดหลักหน่วย นะครับหลักสิบมีเจ็ดกับหนึ่งหลักหน่วยมีเจ็ดนะหนึ่งสองเจ็ดมีหนึ่งกับเจ็ดนะครับที่มาชนหลักสิบหลักหน่วย นะครับแล้วเลขเจ็ดตัวนี้ก็มาชนสูตรวิ่งสองตัวนี้อีก ชนเจ็ดนะครับ อันนี้เขาว่ากันไปตามสูตรนะครับว่ากันไปตามสูตร นะครับ สูตรที่เดินดีเนี่ยครับ ส่วนมากมันก็สิมาอยู่นะครับถ้ามันเดินยาวๆแล้วนะครับ แล้วมันก็ไปส้นสูตรอื่นๆนะครับมันก็น่าจะมีโอกาสที่จะมานะครับ ในชุดนี้นะครับ นี่นะครับเนาะ ตัวนี้ครับ นี่นะครับ นะครับในชุดนี้เข้าสิบหน่วยบนนะครับ ส่วนมากเลยมีสองงวดนะยี่สิบหกงวดผ่านมานี่ เข้าหลักร้อยสองสามงวดไอ้สองงวดเข้าหลักร้อยสองงวดนะครับ นอกจากนั้นก็เข้าสิบหน่วยทั้งหมดเลยแต่ว่าเลขชุดนี้มาสองตัวเยอะมากนะครับ เนี่ยมาสองตัวสองตัวเนี่ยเยอะมากนะครับมาหลายงวดนะครับแล้วก็มาครบสามตัวบนเนี่ยก็ถึง หลายงวดด้วยกันนะครับเนาะแล้วก็มาสองตัวบนเนี่ยหกงวดติดกันเลขสามตัวเนี่ย นะมาสองตัวบนหกงวดติดกันนะครับ สำหรับในชุดนี้เนาะนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้นะครับเป็นชุดที่น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นอย่างที่มันมันมาสองตัวบนสองตัวบนนะครับ นะครับเนาะ มันจะมาสองตัวบนก็อยู่หลายงวดนะครับ แบบนี้เนาะนะครับหกเจ็ดนะครับหกเจ็ด จับคู่กันมาหกเจ็ดนะครับ ศูนย์หก จับคู่กันมาศูนย์หก หกสองจับคู่กันมาหกสองนะครับ หกห้านะครับจับคู่กันมาหกห้า หกสองอีกจับคู่กันมาหกสองคู่เบิ้ลสี่สี่นะครับล่าสุดนะครับมีหกงวดครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับตัวที่เข้าสองมาสองตัวบนนะจับคู่กันมาเลยนะครับ ถึงหกงวดนะครับเนาะ นะครับเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะมาจับคู่เด่นนะครับเนาะเดี๋ยวเราก็เบิ่งไปเรื่อยๆหลายๆสูตรก่อนนะครับเนาะนะครับ ในชุดนี้นะครับเนาะสำหรับเลขเด่นบนนะครับ นี่นะครับเนาะมันก็จะไปที่เลข <coughs> งวดนี้ก็ไปที่เลขเจ็ด เจ็ดตัวนี้เพราะว่ามันอยู่ในสูตรนะ มันบ่มีสองนะครับมีเจ็ดกับหนึ่งสองตัวนะครับเนาะเอานะครับสำหรับคลิปนี้เอาเพียงสำเนียงล้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ